สวัสดีทุกคน กล้วยตากเป็นขนมที่พิกต้าชอบกิน มีรสหวานแล้วเป็นธรรมชาติพิกต้าอายุ สี่สิบเจ็ด แล้วอะพิกต้าก็เลยลดเรื่องของขนมก๊อบแก๊บหรือขนมที่ทำจากกะทิหรือใช้น้ำตาล เวลาไปปาจีนจะได้กล้วยตากจากแม่มาพิกต้าได้โอกาสไปช่วยแม่ด้วยนะ แม่จะมีกล้วยตากอยู่ตลอดเพราะว่ากล้วยน้ำว้าที่สวนน่ะปริมาณเยอะแม่ก็ต้องเอามาแปรรูปถนอมอาหารพิกต้าก็เลยไปช่วยแม่ฆ่าเชื้อหรือเป็นพาสเจอร์ไรซ์ซึ่งกล้วยตากเราเป็นกล้วยตากธรรมชาติคือออร์แกนิกอยู่แล้วพูดดูดีนะออร์แกนิกเฮ้ยแต่อร่อยมากเลยนะกินมาหลายปีตั้งแต่แต่งงานกับพี่แรกนี่คือกินกล้วยตากแม่มาตลอดเลยนึ่งเนี่ยก็คือนึ่งปกติเลยเราก็ได้เก็บกล้วยตากไว้แล้วเราเอาไว้กินนานๆกินกล้วยตากแม่แทนของหวานไม่ได้กินขนมก๊อบแก๊บเหมือนเมื่อก่อนแล้วกล้วยตากเนี่ยกินแล้วอิ่มไงไม่ใส่น้ำตาลเลยจ้าจะบอกให้เราไม่ใส่น้ำผึ้งไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าเพกต้าจะบอกแม่เสมอว่าขอเป็นกล้วยตากแบบตากแบบธรรมชาติเลยกล้วยเรามันหวานอยู่แล้วไง กด subscribe ดูนะวันไหนไปปาจีนจะถ่ายมาให้ดูอีกว่าขนมที่แม่ทำบายบายจากเวกต้ากล้วยตากแสนอร่อย